สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับดราก้อนบอลทั้งหลายถ้าพูดถึงงานเผาในเรื่องดราก้อนบอลแล้วนะครับเชื่อว่าหลายคนนะครับก็พอจะนึกได้หรือว่ามีความทรงจำอันเลวร้ายนะครับเกี่ยวกับงานเผาในดราก้อนบอลซุปเปอร์แน่นอนแหละครับว่าผมนะครับจะไม่ปล่อยผ่านตรงนี้แน่นอนนะครับวันนี้ก็เลยจะมานำเสนอนะครับสำหรับงานเผาในเรื่องดราก้อนบอลซุปเปอร์จะมีฉากไหนบ้างทุกคนเคยดูหรือเปล่าหรือจำกันได้หรือไม่นะครับก่อนที่ทุกคนจะด่านะครับว่าเฮ้ยมาเสนอทำไมแบบนี้ผมไม่ชอบเลยลองฟังแล้วลองดูคลิปนี้ให้มันจบก่อนนะครับและคุณจะเข้าใจเจตนารมณ์ของผมอย่าลืมนะกด subscribe ด้วยอะละไปดูกันได้แล้วโปรโมทมาเยอะแล้วเริ่มต้นที่ฉากที่หนึ่งฉากการต่อสู้กันระหว่างจิเรนและโกคูอัลตร้าอินสติงถ้าพูดถึงจุดเด่นๆของ Tournament of Power หรือว่าศึกประชันพลังแล้วก็คงจะหนีไม่พ้นนะครับสำหรับโกคูในการเป็น Ultra Instinct และก็จิเรนด้วยนะครับที่เป็นบอสบิ๊กเบิ้มตัวใหญ่เลยในภาคนี้ถ้าพูดถึงจิเรนนะครับหลายต่อหลายคนก็คงจะบ่นดีไซน์ของพี่แกนะครับที่คล้ายคลึงเอเลี่ยนไปหน่อยนะครับและดูแล้วเนี่ยมันดูธรรมดาและก็ไม่ค่อยเท่สักเท่าไหร่แต่เมื่อคุณนะครับได้เห็นภาพนี้ที่ผมเนี่ยทุกคนได้ดูทุกคนก็คงจะบอกว่าเออไอก่อนหน้านี้น่าจะดีกว่านะเพราะฉากนี้นะครับเป็นฉากงานเผานะครับตอนที่โกคูเป็น Ultra Instinct ได้นะครับและจิเรนเนี่ยก็จะมาโจมตีนะครับเราจะเห็นได้เลยแหละครับว่ามันเผานะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งหน้าของจิเรนตาของจิเรนหรือว่าปากนะครับที่ดูแบบโอ้โหนี่มันตัวอะไรกันเนี่ยหรือจะเป็นตัวของจิเรนนะครับที่จะไม่ค่อยสมส่วนสักเท่าไหร่นะครับจึงทำให้นะครับฉากนี้ถ้าเราลองมองแบบผิวเผินแล้วเนี่ยมันก็มองได้ชัดเจนเลยว่ามันเป็นงานเผานะครับแน่นอนเลยว่าในศึกประชันพลังนะครับมันจะมีบางตอนนะครับที่แบบภาพโคตรสวยเลยและบางตอนนะครับก็จะมีภาพเผานะครับในบางช่วงนะครับก็เป็นอันว่าน่าเสียดายนะเพราะการที่โกคูนะครับเป็น Ultra Instinct ได้นะครับก็ควรจะมีภาพที่สวยงามทั้งตอนเลยดันมีงานเผานิดนึงนะครับถ้าพวกเรานะครับไม่ได้จับสังเกตจริงๆหรือจับผิดเนี่ยก็คงจะไม่เห็นนะฮะสำหรับฉากนี้มาต่อที่ฉากที่สองส่วนสูงของคุริลินสำหรับคุริลินสามเณรเมียสวยที่พกพาส่วนสูงเนี่ยที่เรียกได้ว่าสูงโป่งเลยนะครับสูงกว่าหลักกิโลนิดนึงด้วยส่วนสูงของพี่แกนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบสามเซนติเมตรซึ่งหลายคนก็คงจะสงสัยว่าจะพูดทำไมเกี่ยวกับส่วนสูงของคุริลินและมันมีอะไรหรอในความผิดพลาดนะครับของดราก้อนบอลซูเปอร์ที่เกี่ยวกับความห่วยนะครับของภาพนะครับในภาคซูเปอร์นี้ผมให้เวลาคุณคิดสามวันเลยครับว่าภาพนี้มันมีข้อผิดพลาดตรงไหนหรอ ติ๊กตอก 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 สามวันเดี๋ยวจะนานไปงั้นผมขอเฉลยเลยแล้วกันนะครับจริงๆแล้วผมใบ้ไปแล้วนะเกี่ยวกับเรื่องส่วนสูงของคุริลินคุณลองสังเกตดูดีๆนะครับว่าส่วนสูงของคุริลินในภาคซูเปอร์นะครับกับภาคดราก้อนบอล Z มีความแตกต่างกันคือจริงๆมันก็มีอีกส่วนหนึ่งของหมายเลขสิบแปดที่มันแตกต่างจากภาค Z นะครับแต่ว่าผมไม่ขอพูดละกันขอให้ภาพเนี่ยมันบอกไปเองนะแต่สิ่งที่คุณสังเกตได้จากส่วนสูงคุริลินนะครับในดราก้อนบอลภาค Z ส่วนสูงของคุริลินอยู่ประมาณไหล่ของหมายเลขสิบแปดแต่พอมาภาคซูเปอร์นะครับส่วนสูงของคุริลินนะครับดันสูงประมาณเอวของหมายเลขสิบแปดไปซะได้นะครับเรียกได้ว่าเป็นความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆนะครับถ้าหากคุณนะครับไม่ได้สังเกตจริงๆก็คงจะไม่ทราบละครับสำหรับส่วนสูงของคุริลินมาต่อที่ฉากที่สามหน้าของบิลคล้ายกับสกูปปี้ดูในตอนที่ แปด ดสิบสอง ฉากการเปิดตัวเท่ๆของบิลนะครับที่เราจำกันได้ก็คือเขาใช้ห้าไคนะครับในการลบดาวดวงหนึ่งไป ซึ่งบุคลิกแล้วหน้าตาของพี่แกนะครับดูโหดร้ายแล้วก็น่ากลัวมากๆเลย แต่ในดราก้อนบอลซูเปอร์มันไม่เป็นอย่างนั้นสิในบางตอนสำหรับบิลเทพทำลายล้างนะครับของจักรวาลที่ เจ็ด ในเรื่องดราก้อนบอลมีต้นแบบมาจากแมวพันธุ์คอนนิเร็กนะครับซึ่งเป็นแมวพันธุ์ที่อาจารย์ทุยาม่าผู้แต่งดราก้อนบอลได้เลี้ยงไว้นะครับซึ่งต้นแบบก็ต้องเป็นแมวถูกไหม แต่คุณรู้หรือไม่ล่ะครับว่าในดราก้อนบอลซูเปอร์นะครับในตอนที่ แปดสิบสอง นะครับมันมีฉากหนึ่งเลยที่เป็นความผิดพลาดมหันต์เลยนะครับทางทีมงานอนิเมะก็คือมันเป็นฉากหนึ่งที่บิลนะครับหน้าตาของเขาเนี่ยคล้ายหมามากๆเลย ซึ่งถ้าเรานะครับลองย้อนไปดูตัวละครตัวอื่นแล้วเนี่ยมันก็จะเหมือนกับเจ้าสกูปปี้ดู มาต่อที่ฉากที่ สี่ ความทรงจำซุปเปอร์ไซย่าขั้นที่ สาม ของพวกเราได้หดหายไปหมดเลย เรียกได้ว่าฉากนี้ผมแทบไม่ต้องบรรยายหรืออธิบายเลยว่ามันมีความผิดพลาดตรงไหนนะครับสำหรับอนิเมะนะครับครับในภาพนี้คือจริงๆแล้วเนี่ยฉากการต่อสู้ครั้งนี้นะครับมันเคยมีมาก่อนแล้วนะครับใน Dragon Ball Z นะครับ Movie Battle of God ซึ่งภาพในตอนนั้นก็ทำมาได้สวยงามพระรามแปดมากๆเลย แต่พอมาใน Dragon Ball Super เมื่อมีการรับนะครับแล้วก็ทำใหม่นะครับภาพดันห่วยแตกไปได้ ด้วยสาเหตุหลักๆนะครับที่เป็นเบื้องหลังเลยที่หลายคนอาจจะไม่ทราบนะครับว่าทำไมภาพมันห่วยแตกขนาดนี้ เนื่องจากว่าโปรเจกต์อนิเมะ Dragon Ball Super นะครับเป็นโปรเจกต์ที่แบบโคตรจะด่วนเลยจึงทำให้นะครับเป็นความผิดพลาดมากๆเลยทางทีมงานนะครับในการรีบปล่อยอนิเมะ Dragon Ball Super มา เพราะมันทำให้นะครับภาพนะครับในช่วงต้นๆเลยนะครับของอนิเมะ Dragon Ball Super ออกมาได้ห่วยแตกมากๆ เป็นเพราะว่างานเผานะครับที่ต้องเร่งรีบในการส่งต้นฉบับ เพราะว่าในหนึ่งอาทิตย์นะครับก็จะต้องมีการนะครับส่งตอนนะครับให้พวกเราได้รับชมกัน ซึ่งแน่นอนแหละว่าเมื่อไม่ได้มีการวางแผนมาก่อนหรืออะไรมาก่อนนะครับจึงทำให้นะครับอนิเมะภาคนี้นะครับช่วงต้นจึงห่วยแตกมากๆ และผลนะครับก็อย่างที่เราเห็นเลยแหละครับว่าเราเห็นว่าซุปเปอร์ไซย่าขั้นที่สามนะครับหน้าตาก็จะบูดบูดเบี้ยวๆหรือแม้กระทั่งบิวนะครับที่จากแมวเนี่ยก็ไม่รู้จะกลายเป็นตัวอะไรหรือเปล่านะครับจนทำให้นะครับเป็นมีมล้อเลียนมาโดยตลอดเลย เกี่ยวกับซุปเปอร์ไซย่าขั้นที่สามนะครับกับฉากในตำนานฉากนี้ มาต่อที่ฉากที่ห้าในดราก้อนบอลซูเปอร์ดูเหมือนว่าเทนชิงฮังจะไม่ค่อยได้เล่นกล้ามสักเท่าไหร่ใช่ไหมในดราก้อนบอล Z นะครับเทนชิงฮังนะครับมักจะมีบทบาทนะครับที่เรียกได้ว่าเป็นตัวพลิกเกมหรือว่ามาแวบๆวับๆนะครับแต่ทุกคนก็มักจะจดจำเขาได้ และแน่นอนแหละว่าจุดเด่นๆของพี่แกนะครับนอกจากสามตาและรอยบากที่ตัวแล้วก็มีกล้ามนี่แหละที่มันโคตรจะใหญ่โตเลย แต่ในดราก้อนบอลซูเปอร์นะครับมันจะมีฉากนะครับที่ว่าไปหาเทนชิงฮังที่บ้านเนี่ยซึ่งฉากนี้นะครับต้องบอกก่อนละกันว่าในมังงะไม่มีนะมันเป็นฉากที่เสริมเข้ามา ซึ่งแน่นอนแหละครับว่าฉากก็เสริมแล้วนะครับแล้วก็อนิเมะเนี่ยทำการเผาด้วยเช่นกัน เพราะเราจะเห็นได้เลยแหละครับว่าเทนจิงฮังนะครับกล้ามพี่แกเนี่ยได้หายไปหมดเลยนะครับไม่รู้เพราะว่าอยู่ในป่าหรือเปล่าไม่มีอะไรกินนะครับหรือว่าเพราะอะไร กล้ามก็หายนะครับตัวก็เล็กลงนะครับจึงทำให้นะครับกล้ามใหญ่โตที่เท่ๆของพี่เทนชิงฮังนะครับที่ทำให้รันจิเนี่ยใฝ่หาก็หายไปหมดเลยนะครับก็ไม่รู้นะนะว่าถ้ารันจิมาเห็นกล้ามแบบนี้แล้วยังจะไปตามหาเทนชิงฮังอีกหรือเปล่ามาต่อที่ฉากที่หกการต่อสู้กันระหว่างโกคูกับฟรีเซอร์อีกหนึ่งในหลายๆฉากการเผาในตำนานนะครับที่หลายคนนะครับก็น่าจะจดจำได้ดีสำหรับใน movie บอกเลยว่ามันไม่มีปัญหานะครับสำหรับการทำภาคนี้แต่ว่าพอมาเป็นซูเปอร์นะครับทำการร่างใหม่ทำใหม่แล้วแน่นอนแหละว่ามันเป็นงานเผาที่หลายคนอาจจะยอมรับไม่ได้เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นการลงสีนะครับที่ดูผิดเพี้ยนไปหรือจะเป็นรูปลักษณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นของฟรีเซอร์เอยหรือโกคูนะครับที่ดูบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวและดูลายเส้นนะครับที่ดูเหมือนว่าไม่ได้ตั้งใจทำสักเท่าไหร่โดยจริงๆแล้วนะครับเหตุการณ์นี้ควรเป็นเหตุการณ์นะครับที่มีภาพเท่ๆนะครับเพราะว่าฟรีเซอร์กลับมาและเป็นร่างโกลเด้นฟรีเซอร์ด้วยแน่นอนแหละว่าเป็นทั้งร่างใหม่และความเท่อีกทั้งโกคูนะครับยังสามารถเป็นซูเปอร์ไซย่าบลูได้อีกด้วยความเท่ต่างๆนะครับควรมาลงนะครับในอนิเมะนะครับในเวอร์ชันนี้มากเลยแต่ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับก็ไม่ได้เป็นนะครับเหมือนที่ทุกคนได้หวังไว้โดยสาเหตุหลักๆก็อย่างที่ผมได้พูดไปแหละครับว่าในช่วงต้นๆของอนิเมะดราก้อนบอลซูเปอร์นะครับเนื่องจากว่าเป็นงานเร่งรีบนะครับไม่ได้แบบว่ามีความตั้งใจในการทำสักเท่าไหร่นะครับจะบอกไม่ตั้งใจมันก็จะดูรุนแรงไปนะเอาเป็นนั้นว่าเขาตั้งใจนั่นแหละครับแต่เนื่องด้วยเวลาและงบประมาณนะครับที่มันดูน้อยนิดเหลือเกินนะครับในการที่เขาจะทำให้ดีได้นะครับจึงทำให้เราได้เห็นภาพห่วยๆแบบนี้มาซึ่งแฟนๆดราก้อนบอลส่วนใหญ่ก็ไม่ชอบแหละครับไม่ว่าจะเป็นลายเส้นนะครับที่ดูแบบอื้อหือห่วยเหลือเกินหรือจะเป็นสีนะครับที่ลงแล้วโอ้โหนี่เองนี่ได้เกลี่ยสีมาบ้างหรือเปล่านะครับมันดูทุกอย่างบิดๆเบี้ยวๆไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์นะครับที่ดูแล้วเนี่ยมันแบบว่าไม่ค่อยสมส่วนสักเท่าไหร่นะครับไม่ว่าจะเป็นฟรีเซอร์หรือโกคูจึงทำให้นะครับไม่ต้องจับผิดหรอกแค่คุณมองด้วยตาคุณก็รู้แล้วแหละครับว่าฉากนี้นะครับงานเผาแน่นอนมาต่อที่ฉากที่เจ็ดการต่อสู้กันระหว่างฮิโตะกับโกคูในศึกหก วี เอส เจ็ด ถ้าพูดถึงนะครับศึกจักรวาลที่หกปะทะกับจักรวาลที่เจ็ดแล้วแล้วก็ศึกนี้เรียกได้ว่าความมันความสนุกมันมีมากมายจริงๆและแน่นอนแหละว่าภาพในศึกนี้ก็สวยด้วยแต่บางท่านนะครับอาจจะไม่ได้สังเกตนะครับว่าการต่อสู้กันนะครับในศึกหก วี เอส เจ็ด เนี่ยมันจะมีฉากที่โกคูกับฮิโตะบางฉากนะครับที่งานยังดูเผาๆไปหน่อยแต่ผมไม่ได้หมายความว่าทั้งภาคหก วี เอส เจ็ด เนี่ยจะมีงานเผาทั้งหมดเลยมันก็จะมีภาพดีๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นตอนที่โกคูเป็นไคโอเคนและปะทะกับฮิโตะตรงนั้นก็สวยนั่นแหละครับแต่ว่าอย่างที่ผมพูดไปว่ามันจะมีบางอันนะครับถ้าคุณลองสังเกตดีๆแล้วเนี่ยมันจะมีงานเผาอยู่ในตอนที่สามสิบแปดนะครับในดราก้อนบอลซูเปอร์จะเห็นนะครับตอนที่โกคูนะครับโดนฮิโตะจัดการที่พุงของเขาเนี่ยเห็นไหมหน้าตาของโกคูมันดูเหยเกไปนิดนึงนะครับไม่ค่อยเข้ารูปเข้าร่างสักเท่าไหร่นะครับก็เป็นอันว่าเป็นงานเผานะครับที่ถ้าใครหลายคนเนี่ยไม่ได้สังเกตดีๆก็คงจะไม่เห็นนะสำหรับตรงนี้มาต่อที่ฉากที่แปดฉากสุดท้ายงานเผานะครับของฮิโตะกับโกคูเหมือนเดิมเรียกได้ว่าคู่นี้นะครับไม่รู้สร้างเวรสร้างกรรมมาหรือเปล่านะครับสำหรับงานฉากงานเผานี้นะครับเป็นตอนที่เจ็ดสิบสองของ Dragon Ball Super ผมต้องขอบอกก่อนแล้วกันนะครับว่าในตอนนี้นะครับเป็นตอนเสริมขึ้นมาไม่มีในเวอร์ชันมังงะนะครับเอาง่ายๆนะมันเป็นเนื้อเรื่องนะครับที่ทีมงานตัวเองเนี่ยอยากจะเสริมก็เสริมขึ้นมา ซึ่งสิ่งที่มันเสริมขึ้นมาเนี่ยนอกจากเนื้อเรื่องที่ดูแปลกๆแล้วนะครับยังมีงานภาพนี่แหละที่มันโคตรจะแปลกเลยไม่ว่าจะเป็นนะครับหน้าตาของฮิโตะเนี่ยที่มันดูอืมแปลกๆไปหน่อยนะหรือจะเป็นฉากเตะของโกคูนะครับที่สามารถเตะทะลุมิตินะครับสามารถเตะทะลุตัวฮิโตะไปได้โอ้โหงานเผาแบบนี้เนี่ยก็ทำมาได้ยังไงนะครับก็เป็นว่านะครับตอนนั้นแฟนๆดราก้อนบอลก็โหแล้วก็ไม่ชอบมากๆเลยนะเพราะดูแล้วมันดูไม่ตั้งใจไปนะสำหรับตรงนี้นะครับซึ่งจริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับสำหรับตอนเสริมเพราะส่วนใหญ่แล้วนะครับถ้าตอนเสริมเนี่ยผมก็เห็นหลายเรื่องแล้วล่ะครับว่าไม่ว่าจะเป็นการ์ตูนเรื่องไหนก็แล้วแต่นะครับตอนเสริมเนี่ยภาพก็มักจะทำได้ห่วยแต่อันนี้ถือว่าห่วยมากเลยนะที่เราได้เห็นโกคูนะครับสามารถทะลุตัวฮิโตะไปได้ก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นแปดฉากงานเผานะครับในดราก้อนบอลซูเปอร์จริงๆมันมีมากกว่านี้นะครับก็อยากให้ทุกคนนะครับลองไปเจาะลองไปดูแล้วกันว่ามันมีฉากไหนนะครับที่ผมไม่ได้มานำเสนอหรือเปล่านะครับสำหรับงานเผาผมต้องขอบอกเจตนาก่อนแล้วกันนะครับว่าที่ผมนะครับมานำเสนอในคลิปนี้ไม่ได้เป็นเพราะว่าเกลียดดราก้อนบอลหรือว่าไม่ชอบดราก้อนบอลนะครับแต่เป็นเพราะว่าถ้าผมไม่นำเสนอตรงนี้นะครับหลายคนก็คงจะไม่ได้สังเกตรู้รู้นะครับว่ามันจะมีฉากบางฉากที่เป็นงานเผาซึ่งแน่นอนแหละว่าใครที่ติดตามดราก้อนบอลซุปเปอร์มานานก็จะทราบแหละครับว่าอนิเมะดราก้อนบอลซุปเปอร์งานเผามันเยอะจริงๆนั่นแหละครับแต่ผมไม่ได้หมายความว่ามันห่วยแตกนะครับถ้าเราลองไปดูเนื้อเรื่องจริงๆแล้วนะครับดราก้อนบอลซุปเปอร์มันก็ยังมีความมันของมันนะครับที่หลายคนอาจจะชื่นชอบก็ได้และสำหรับใครนะครับที่ไม่ชอบคลิปนี้ไม่เป็นไรนะครับคอมเมนต์มาข้างล่างแล้วกันนะครับจะชื่นชมหรือว่าไม่ชื่นชมก็แล้วแต่นะครับผมก็จะพยายามอ่านทุกคอมเมนต์แล้วกันนะครับก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะและสำหรับใครนะครับอยากให้ทำคลิปแบบนี้อีกไม่ว่าจะเป็นของดราก้อนบอล Z หรือดราก้อนบอลอะไรนะครับก็ลองคอมเมนต์มาแล้วกันเนาะแล้วก็ผมก็พูดละกันสาเหตุนะครับที่มันเป็นงานเผาเยอะแบบนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าที่ผมพูดไปนั่นแหละว่าเนื่องจากว่าดราก้อนบอลซูเปอร์เป็นโปรเจกต์ที่ด่วนนะครับแล้วก็เป็นการฉายทางทีวีนะครับซึ่งเขายังไม่ได้ทำรวมแผ่นขายนะครับถ้าหากเขาทำรวมแผ่นขายนะครับเขาจะต้องปรับปรุงเนื้องานให้มันดีกว่านี้แน่นอนในดราก้อนบอล Z ก็เป็นอย่างนี้นะครับในช่วงที่เขาฉายแรกๆเลยที่เราเห็นสวยๆนะครับเนื่องจากว่าเขาทำมาเป็นลงแผ่นแล้วหรือเป็นดราก้อนบอลไคนะครับที่ทำมาสวยและตัดต่อได้ดีที่สุดแล้วนะครับจึงทำให้จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ใช่เรื่องแปลกอะไรนะก็ขอให้ทุกคนนะครับดูเพื่อความสนุกความมันเท่านั้นนะครับและสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณเวลากดกระดิ่งนะครับอย่าลืมกดแจ้งเตือนด้วยฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับใกล้ หนึ่งแสน Subscribe แล้วแล้วก็ Facebook Fanpage ผม OverReview นะครับติดต่องานหรือว่า figure model นะครับสามารถไปซื้อผมได้เลยในแฟนเพจผม OverReview สำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบคุณนะครับอยากจะรับชมอะไรคอมเมนต์มาข้างล่างเลยเดี๋ยวนี้อ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เด้อ